อวนปูจะอวนปู ตอนนี้ได้ปูกี่ตัว สองสี่หก แปดสิบสองสี่หกแปดสิบตอนนี้ได้ปูสิบตัวแล้วก็ได้กังหนึ่งตัว ปูสิบตัวกังหนึ่งตัวแต่ว่าชักอวนปูสี่ลานแล้วนะจ๊ะอวนปูสี่ลานแล้วจ้า เห็นไหมเต็มลำเรือเลย อวนปูสี่ลานแล้วก็มีหอยหนามด้วย อวนปูสี่ลานได้ปูสิบตัว แล้วจะวางตรงไหนต่อ เร่งที่ว่างแป๊บ ห้าก่อนห้าก่อนวางตรงไหนวะ